ฮ้อนฮ้อนฮ้อน พ่อเฮ็ดอิหยังนี่ สวัสดีค่ะ
จ้า
เขาฮ้องอิหยังนี่
แงบกบ แงบใส่กบ
<laughs> อิหยังแงบใส่กบอะ
ตุ้มกบแงบกบ
โอ้ ตุ้มกบแงบกบบ่
แม่น อันนี้แงบบ่แม่นตุ้ม
โอ้ เอาคือแปลกแต่มันเข้าไปอยู่จั่งใดนี่ ฮะพ่อเตี้ย มันเข้าไปอยู่จั่งใด
ก็นี่เด้ มันก็เข้าฮูนี่เด้
โอ้ มันเข้าฮูนี่บ่
เออ เข้าฮูนี่มาก็ตั้งปีก็ปิดไว้นี่เด้
บ่
เออ มันก็เข้าไปนี่ก็ปุ้งลงลงอยู่นี่นี่ล่ะ
โอ้
แล้วก็ยกขึ้นมาก็พอเอาสักตัว
บ่ จักอัน จักอัน จักเฮ็ดจักอันล่ะนี่
ไว้เต้าเลยเด้อล่ะ
ได้ 20 อันละบ่ เฮ็ดขายบ่ หรือว่าเฮ็ด
ไปใส่ดีล่ะ บ่มีเนาะ
โอ้ บัดไปใส่ยามใดบัดทีนี้
จังได๋นี่แหละ
เกี่ยวข้าวแล้วบ่
น้ำก่อน น้ำก่อน
โอ้ น้ำก่อน
ข้าวเหลืองนี่ล่ะ
ข้าวเหลืองนี่บ่
แม่น
โอ้ เอาคือเท่ดีแท้ เอา โอ้ เนาะ พี่น้องมาเบิ่งนี่ ใส่ตัวอย่างมันอันแล้ว
บ่ได้ บ่ได้ บ่ได้
ใส่
เออ ย่างเข้าไปในเฮือนไปเบิ่ง
พี่น้อง เราสิมาเบิ่ง อันเขาฮ้องอิหยังเกาะ ฮ้องอิหยังเกาะ
ฮะ
เขาเอิ้นชื่อว่าจั่งใดเกาะ
แงบ
แงบ <laughs> พี่น้องมาเบิ่ง
ฝากรถไปน่ะ
ฝากรถไปพี่น้องมาเบิ่งแงบ แงบเป็นจั่งใดเด้อพี่น้องเด้อ พอดีนั่น พอดีผ่านมาก็เลยเห็นอีพ่อลาวเฮ็ดแงบใส่กบพี่น้องมื้อนี้ จ้า นี่ เห็นบ่นี่ โอ้ เพิ่นเฮ็ดได้หลายอันเลยคันนี้เนาะ เพิ่นว่ากบมันสิเข้าไปข้างในเนาะ ไปสัมภาษณ์ก่อน เอาเหงื่ออีหยังใส่ค่ะพี่น้องมื้อนี้ แงบค่ะพี่น้อง แงบใส่กบเพิ่นว่า น้ำข้นนี่ล่ะ จักหน่อยนี่ล่ะพี่น้อง ฝนเซาตกเพิ่นว่าเพิ่นสิไปใส่เนาะค่ะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวมาสัมภาษณ์อีพ่อลาวว่า เอาเหงื่ออีหยังใส่ พ่อเตี้ยเอาเหงื่อหยังใส่
ปลาเน่า
ปลาเน่าบ่ ปลาเน่าแบบใด ปลาที่มันตายแล้ว
ปลาเขาตายเขาฟักแล้วก็ยัดใส่หั่น เอาของเหม็นมันก็ปลาเน่าปลาเหม็น
บ่
แล้วก็มีกันมีปลาเข็งน้อยก็ปล่อยเขาได้หนีให้มันแล่นกิน
บ่
บกมามันก็กลึงขึ้นกลึงขึ้นเข้าไปเลย
บ่ ปาด บัดนี้อันยุ่มปากไว้มันก็เบิ่งบ่ออกเนาะว่าเอาไปวางไว้จั่งใดเนาะ
ก็จั่งซี้ล่ะ
โอ้ มันสิหมุนเข้าไป
คนหลุม เออ มันก็แล่นเข้านี่แล้วนี่
แล่นเข้านี่มันบ่แล่นออกบ่บัดนี้
ออกไปไส น้ำมันตันฮูมันอยู่
โอ้ มันแล่นเข้าไปน้ำตันฮู โอ้ มันเฮ็ดยาวๆ พี่น้อง เฮ็ด
แม่น
พอเราเฮ็ดยาวๆ เข้าไปข้างในมันก็ออกบ่ได้ค่ะพี่น้อง
เข้าไปแล้วมันก็ขันปั๊บมันก็จั่งซี้แล้วเนาะ มันเต็งลงซี้แล้วก็แล้ว
บ่
แม่น
โอ้ มันเข้าไปแล้วมันก็มุดออกมาบ่ได้พี่น้อง เออ มันเป็นฮูน้อยๆ ค่ะพี่น้อง
ตายได้เสียว
โอ้ บ่ เขาก็ทันสมัยแต่ตะกี้เขาเฮ็ดเป็นไม้ไผ่บ่
แม่น ซุมื้อเดี๋ยวก็ใส่ไม้ไผ่แล้ว
บ่ แบบนี้แม่นบ่ แบบนี้ก็ได้คือเก่า
เขาเจ้าเฮ็ด เขาเจ้าก็เฮ็ดง่า เฮ็ดง่าเดียวกัน
บ่ค่ะพี่น้อง โอ้ คันใส่ก็สิได้หลายอยู่อะเนาะ กบเนาะ
กินได้ยากอยู่ดอก มันมีกบ
แม่นบ่ เอาเซาซื้อกับแกล้แล้วบ่
เอาแล้ว
เป็นจั่งใดกับแกล้คือเซาซื้อ
มันบ่มีแล้ว บ่คุ้มค่าเฮาเด้
โอ้ บ่คุ้มค่าบ่
ไปเคร่งครัดเด้
บ่
ไป นี่น้อยก็จับดูดิ
โอ้ เดี๋ยวนี้กับแกล้เป็นสัตว์สงวนแล้ว
แม่น
อ๋อ อ๋อ บ่ ก็ย้อนล่ะเนาะ ก็บ่เห็นซื้อจักเทื่อแต่สมัยแต่น้อย แต่หนูน้อยๆ เด้อค่ะพี่น้อง
แม่น
อีพ่อลาวซื้อกับแกล้ หนูก็ได้เอากับแกล้มาขายเพิ่นอยู่ค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะ เดี๋ยวนี้เพิ่นเซาซื้อแล้วเนาะค่ะพี่น้องเนาะ บัดนี้เพิ่นก็มาเฮ็ดอุปกรณ์ ตอนนี้กำลังเฮ็ดอุปกรณ์แงบใส่กบพี่น้อง ชื่อก็ซิ่งซิ่งค่ะพี่น้องเนาะ แต่กี้เอาไม้ไผ่เฮ็ด อีพ่อลาวว่า อันแนวเอาไปล่อมันก็เป็นปลาเน่าเด้อค่ะพี่น้อง ค่ะ ปลาเน่ามันก็สิเข้ามากิน เข้ามากินปลา ส่วนมากอะกบนานี่มันสิโตใหญ่ประมาณส่ำใดอีพ่อ 3 นิ้ว โตใหญ่บ่
พุ้นแล้ว 3 นิ้ว
ใหญ่แล้วแม่นบ่
แม่น ใหญ่แล้ว โอ้ ตัวในตัวเฒ่าก็มีเด้อ บ่ มันก็มากินนำกันนั่นล่ะ
โอ้ มากินนำกัน ตัวใหญ่ตัวเฒ่าเนาะ อ๋อ ค่ะพี่น้องก็เบิ่งเนาะค่ะเนาะ เพิ่นเฮ็ด เบิ่งอีพ่อ
เป็นไดเรื่องน้องชมพู่แล้วล่ะไป
โอ้ย บ่ทันได้แล้วดอกค่ะ ค่ะ พี่น้องมาเบิ่งอัน <laughs> มาเบิ่งอันนี้พ่อลาวเฮ็ดอันนี้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ แต่ว่าวิธีใส่นี่ก็จั่งเดี๋ยวหาเวลาก่อนค่ะ มาโทมกันเนาะค่ะพี่น้องเนาะ โทมเพิ่นไปใส่พอดี ส่วนมากผู้ใดไปใส่อีพ่อ ลูกชายบ่
ใช่
ลูกชายไปใส่เด้อค่ะพี่น้อง คันลูกชายไปใส่ก็มาโทม มาจะไปเบิ่งเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ว่าเพิ่นใส่จั่งใด ใส่ยามบ่าย ยามมื้อเช้าบ่พ่อ ใส่ยาม
แม่นๆ
อ๋อ ค่ะ แล้วค่อยติดตามตอนต่อไปเด้อค่ะพี่น้องเนาะ ซั่นแค่นี้เนาะค่ะ เจ้เปิ้ลสายฮาก็สวัสดีค่ะ